โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อภิทะ อภิทะเถทะกัลยาณีปาปาจิตตังวิวาละเย คันทังกะระโตตุงยังปาปัสสมิงละมตีมโนติ บัดนี้จะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา พรรณนาสัจธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาส่งเสริมบุญกุศลบุญราศีแก่ท่านสาธุชนทั้งหลายผู้มีความขวนขวายใฝ่ใจที่จะกระทำบุญกุศล ความดีอันจะสร้างเป็นฐานะคุณธรรมและจริยธรรมสัมมาปฏิบัติ ตามสมควรแก่เวลาณโอกาสบัดนี้วันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้มาพร้อมใจกันมาบำเพ็ญบุญกุศล อันเป็นบุญกิริยาวิพิเศษอีกประการหนึ่ง เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตของตนเอง และเพื่อเป็นการศึกษาไว้ซึ่งประเพณีที่ดีงามให้คงอยู่ต่อไป วันขึ้นปีใหม่ แต่เดิมนั้นเรา กำหนดถือเอาวันที่หนึ่งเมษายนเป็นวันเริ่มต้นปีใหม่ ต่อมาราชการได้กำหนดให้เปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่ซึ่งถือนิยมเอาตามคตินิยมของนานาอารยประเทศ คือกำหนดเอาวันที่หนึ่งมกราคมเป็นวันเริ่มต้นปีใหม่ ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ในวันขึ้นปีใหม่นั้น สาธุชนทั้งหลายควรมีสติตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรมความดี มีการถวายทาน รักษาศีลและเจริญภาวนาเป็นต้น เพื่อให้เกิดเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง ปีเก่าผ่านพ้นไปสิ่งต่างๆที่เราเคยประพฤติปฏิบัติผิดพลั้งมาต้องพยายามปรับปรุงสิ่งเหล่านั้นให้ถูกกับจริตของตน เพราะว่าทุกคนเกิดมาในโลกนี้ เบื้องต้นต้องเป็นที่พึ่งของตน การดำเนินชีวิตของคนนั้นต้องรีบเร่งขวนขวายในการทำความดี ทำอะไรก็ทำด้วยความไม่ประมาท ย่อมประสบความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต จำเรียงความตามพระบาลีที่ยกขึ้นเป็นนิเทศบทเบื้องต้นซึ่งแปลใจความว่า บุคคลพึงรีบขวนขวายทำความดี พึงห้ามจิตจากความชั่ว เพราะเมื่อบุคคลทำความดีช้าจิตใจย่อมยินดีในความชั่ว ดังนี้เป็นต้น ซึ่งจะอธิบายตามลำดับต่อไป คำว่าความดีในที่นี้หมายถึงบุญกุศล คือการกระทำกาย วาจา และใจ ไม่ให้ยินดีในอกุศล และทำในสิ่งที่เป็นไปเพื่อประโยชน์ เกื้อกูลแก่ตนและผู้อื่น ไม่ให้เป็นไปเพื่อความไร้ประโยชน์ ทั้งที่ไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่บุคคลอื่น ส่วนความชั่วนั้นได้แก่การกระทำทางกาย วาจา และใจ ไปในทางที่เพื่อความไร้ประโยชน์เกื้อกูล ก่อให้เกิดความทุกข์เดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่น หรืออกุศลธรรมต่างๆ อันมีกิเลสเป็นเครื่องเศร้าหมอง การทำความดีนั้นย่อมจะเป็นไปในย่อมจะเป็นได้ทั้งทางคดีโลกและคดีธรรม ในทางคดีโลกนั้นคือบุคคลเป็นผู้ไม่ประมาท ด้วยการประพฤติปฏิบัติตนให้เหมาะสมแก่วัยทั้งสามประการคือ ปฐมวัย มัชฌิมวัย และปัจฉิมวัย กล่าวคือ ปฐมวัยเป็นวัยที่เริ่มต้นแห่งการเรียนรู้สิ่งต่างๆ ต้องตั้งใจศึกษาเล่าเรียนศิลปวิทยาให้มีความรู้ความสามารถ มีปรีชาเฉลียวฉลาดไม่เกียจคร้านมัวเมาทิ้งหน้าที่ในการเรียน ต้องมีความมุ่งมั่นแน่วแน่ มีความเพียรพยายามติดต่อ เมื่อมีการศึกษาที่ดี มีความรู้ปรีชาแล้ว ในมัชฌิมวัยคือวัยในท่ามกลางแห่งชีวิต ก็จะคิดประกอบกิจการงาน สัมมาอาชีพที่ได้เล่าเรียนมา ให้เป็นที่พึ่งของตนเองได้ มีความขวนขวาย วิริยะอุตสาหะ อดทนไม่ท้อถอย ประกอบกิจการงานทั้งหลาย ไม่ให้บกพร่องด้วยประการต่างๆ ไม่ทำในสิ่งที่ผิดหลักศีลธรรม และกฎหมายบ้านเมือง แม้จะตรากตรำเหน็ดเหนื่อยเท่าไหร่ก็ยินดี เพื่อประโยชน์สุขของตนเองและผู้อื่น สามารถสามารถดำรงอยู่ในสังคมมนุษย์ด้วยความสุขสวัสดิ์แล้ว ในปัจฉิมวัยคือวัยในเบื้องปลาย ในวัยนี้เป็นวัยที่ควรจะตั้งจิตคิดแสวงหาแนวทางแห่งความสงบสุข สิ่งใดเป็นเหตุก่อให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อน หรือบั่นหรือบั่นทอนความสุขกายสบายใจ ก็พยายามหลีกเว้นเสียให้ห่างไกล ไม่เข้าไปใกล้ ไม่ไม่ช่องเสพ ให้ใจเศร้าหมอง โดยการทำจิตใจให้สะอาด สว่าง สงบ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวัยพัก คือวัยพักผ่อนนั่นเอง เพราะว่าตลอดระยะเวลานับตั้งแต่เกิดมาได้ประสบกับสิ่งต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ต้องขวนขวาย ทำให้มีชีวิต และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น บุคคล บุคคลจะเป็นชื่อว่าเป็นที่รักของตน หรือมีตนเป็นที่พึ่ง ก็ต้องประกอบ ก็ต้องประกอบ ก็ด้วยการประคับประคองตนให้ดี ให้อยู่ในความไม่ประมาทในวัยทั้งสามที่ได้กล่าวมาแล้ว และได้ชื่อว่าไม่เป็นผู้ทำตนให้เปล่าประโยชน์ ส่วนการทำความดีในทางธรรมนั้น ในพระพุทธศาสนามีหลักทำความดีอยู่สามประการคือ หนึ่ง บำเพ็ญทาน สอง รักษาศีล สาม การเจริญภาวนา หลักการที่หนึ่ง การบำเพ็ญทาน หมายถึงการให้ เช่น การให้ปัจจัยอันเป็นเครื่องอุปโภคบริโภค ที่จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิต ตลอดถึงการให้ด้วยความอนุเคราะห์ช่วยช่วยเหลือเกื้อกูล เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่กันและกัน การให้ที่จะสำเร็จประโยชน์ได้ สิ่งของที่ให้นั้นจะต้องบริสุทธิ์โดยส่วนสามคือ หนึ่ง ธรรมิกัง ประกอบด้วยธรรม สิ่งของที่ให้นั้นต้องได้มาด้วยความชอบธรรม และไม่ใช่สิ่งของต้องห้าม สอง ธรรมละทัง เป็นสิ่งของที่มาที่ได้มาโดยธรรม หามาด้วยความสุจริต คือประกอบสัมมาอาชีพโดยไม่ผิดหลักศีลธรรม เทยยาละหัง เป็นของที่ควรให้ คือเป็นของที่เหมาะสมแก่ผู้รับ และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ ไม่เป็นโทษแก่ผู้รับ ดังนั้นการให้จึงเป็นปัจจัยที่ทำให้สังคมมนุษย์ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน มีน้ำใจให้กันและกัน รวมถึงการไม่อาฆาตพยาบาทปองร้ายซึ่งกันและกัน ในชีวิตของคนเรานั้นในเบื้องต้น มารดาบิดาได้ให้กำเนิดชีวิตแก่บุตร บำรุงเลี้ยงดูบุตรธิดาให้เจริญเติบโต เมื่อถึงเวลาที่ต้องศึกษาเล่าเรียน ครูอาจารย์เป็นผู้ชี้นำพร่ำสอนศิลปวิทยาต่างๆ พระสงฆ์นั้นเป็นผู้นำทางชี้แนวทางในการดำเนินชีวิต แนะนำให้ละสิ่งที่ชั่วไม่ประกอบไม่ประกอบด้วยไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ให้กระทำแต่ให้กระทำในสิ่งที่ประกอบด้วยประโยชน์ ตลอดถึงได้ให้อภัยทานแก่สัตว์ทั้งหลาย ก็ชื่อว่าเป็นผู้ให้เหมือนกัน สอง การรักษาศีลได้แก่การประพฤติปฏิบัติเป็นไปตาม คำพูดการกระทำในสิ่งนั้นๆ ในพระพุทธศาสนาได้วางหลักปฏิบัติ เรียกว่าศีลมีห้าประการคือ หนึ่ง ไม่ประทุษร้ายกันทางกาย ไม่ลบลาฆ่าฟัน กลับ ตลอดถึงไม่ประหัตประหารกัน สอง ไม่ล่วงละเมิดกรรมสิทธิ์ในทรัพย์ของกันและกัน ไม่ฉ้อโกงและขโมยทรัพย์ของผู้อื่น สาม ไม่ล่วงประพฤติละเมิด ไม่ประพฤติล่วงละเมิดในคู่ครองของคนอื่น ยึดมั่นในคู่ครองของตนเท่านั้น สี่ ไม่พูดวจีทุจริต อันหักหาญประโยชน์ผู้อื่น ห้า ไม่เสพของมึนเมา อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาททุกอย่าง คุณธรรมทั้งห้าประการนี้เป็นหลักประกันสังคมกล่าวคือ เมื่อเมื่อปฏิบัติได้แล้วก็จะเป็นเกราะป้องกันภัยอันตรายให้เกิดขึ้น อันจะทำให้สังคมน่าอยู่ ปราศจากความสับสนวุ่นวาย ไม่ต้องระแวดระวังภัยพิบัติต่างๆ อันจะเกิดขึ้นมีแต่ความสุข สาม การเจริญภาวนา ในที่นี้หมายถึงการอบรมจิตใจ เป็นการอบรมปัญญาให้เกิดขึ้นในตนเอง อบรมกาย วาจา และใจ ให้เรียบร้อยดีงาม พิจารณาเห็นสังขารตามความเป็นจริงว่า สิ่งนั้นไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา รวมถึงการพิจารณาโทษของความโลภ ความโกรธ และความหลง ว่าเป็นสิ่งที่มีแต่โทษและไม่ประกอบด้วยประโยชน์อะไรเลย ปัญญาที่เกิดขึ้นแล้วก็จะปัญญาที่เกิดขึ้นแล้วในที่นี้ก็จะเป็นแสงสว่างที่กำจัดความมืด คือโมหะอวิชชา ให้เบาบางจางหายไปโดยสิ้นเชิง ไม่มีส่วนเหลือและทำให้จิตใจตั้งมั่นแน่วแน่ ไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์ภายนอกที่เข้ามากระทบ การทำความดีทั้ง ในทางคดีโลกและคดีธรรม ให้เกิดขึ้นมามีพร้อมบริบูรณ์ เป็นกรณีฝึกที่ ที่ชนผู้เป็นบัณฑิตผู้ไม่ประมาทควรรีบเร่งขวนขวายทำความดี เพราะถ้าทำความดีช้ามัวแต่ผัดวันประกันพรุ่ง จิตใจก็จะยินดีในความชั่ว ฉะนั้นควรเร่งรีบกระทำเสียตั้งแต่วันนี้ ดังสุภาษิตที่พูดว่า ควรรีบทำความดีเสียวันนี้ ใครเล่าจะรู้ว่าความตายจะมาถึงในวันพรุ่งนี้ ชีวิตของคนเรานั้นกำหนดไม่ได้ว่า จะเกิดอะไรขึ้น ความดีก็เช่นกันต้องรีบกัน ความดีก็เช่นกัน ต้องรีบทำนับตั้งแต่บัดนี้ คุณความดีที่ทำนั้นจะเป็นเหมือนสิ่งที่ติดตามเราไปตลอด เหมือนเงาตามตัว และได้ชื่อว่า ไม่เป็นผู้เปล่าประโยชน์ ย่อมมีความชื่นชมโสมนัสเป็นที่รักของคนทั้งหลาย สมเด็จพระบรมศาสดาตรัส ให้ห้ามจิตไม่ให้คิดไปในทางชั่ว ในอำนาจฝ่ายต่ำให้รีบเร่งขวนขวายในการทำบุญกุศลมีการให้ทาน รักษาศีลและการเจริญภาวนาเป็นต้น ตามที่ได้กล่าวมาแล้วไม่ควรยินดีในความเพลิดเพลินในความประมาท เพราะการกระทำดีช้า เพราะการกระทำดีช้าไปเท่ากับพลาดที่จะได้โอกาสดีๆ สมดังสุภาษิตที่ยกขึ้นเป็นอุเทศบท ซึ่งแปลความว่าบุคคลพึงรีบทำความดี พึงห้ามจิตเสียจากความชั่ว เพราะว่าเมื่อทำบุญคือความดีช้า ใจย่อมยินดีในบาปดังนี้เป็นต้น ซึ่งมีในอรรถาธิบายดังได้พรรณนามาแล้ว ในการที่สุดลงแห่งพระธรรมเทศนานี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาแล้ว จงเป็นตบะเดชะและพลวะปัจจัย ส่งเสริมเพิ่มเติม บุญกุศลบุญราศีให้ท่านทั้งหลาย เป็นผู้ปราศจากโรคาพานภัยพิบัติ อุปัทวันอันตรายทั้งหลาย ประกอบด้วยจตุทิศพรชัยสี่คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ ประสงค์สิ่งหนึ่งประการใด ที่เป็นไปด้วยความชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซร้ ขอสิ่งนั้นทั้งปวงจง จงสำเร็จสมดังมโน ปณิธานทุกประการเทอญ แสดงพระสัทธรรมเทศนามาสมควรแก่เวลา ขอยุติไว้ลงแต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ วันขึ้นปีใหม่นะ พระคุณเจ้าได้เทศนา นะ ข้อควรปฏิบัตินะครับ ก็พวกเรา ก็จะนำไป ปฏิบัติเพื่อเป็นสิริมงคล กับ ครอบครัวและตัวเรานะครับ